วิธีเก็บสายเตารีดนี่ค่ะ เวลาเรารีดผ้าเสร็จแล้ว สายเตารีดมันก็จะวางแบบนี้ หรือไม่รู้ว่าจะม้วนไว้ยังไงนะคะ เนี่ย ไม่รู้จะม้วนหรือว่าเก็บยังไง วันนี้เราจะมาสอนวิธีเก็บง่ายๆนะคะ ไม่ใช่สอนค่ะ แนะนำวิธีเก็บสายเตารีดแบบง่ายๆนะคะ ไม่ให้พันกัน ไม่งั้นก็จะพันกันแบบเนี้ย แล้วก็ นี่ แกนกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็จะแกะดึงออกจากม้วน ดึงออกจากม้วนมานะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่นะคะ พับ ให้พอดี ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมายัดใส่ในนี้ นะคะ ก็ จะเก็บง่ายเป็นระเบียบ เวลาจะใช้ก็ถอดออกมาใช้ตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เก็บง่ายไหมคะ เนี่ย ไม่ยุ่งยากแล้วก็เนี่ย สวยดีด้วย นะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ก็มาแนะนำสาระดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน โชคดีมีความสุข บ๊ายบายค่ะ